สวัสดีค่ะ เพนนะคะ ท่านที่เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ วันนี้เพนมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ดีบูนค่ะ ดีบูนช่วยในเรื่องของท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าข้อเข่าเสื่อม มีเสียงก๊อบแก๊บในข้อ ขึ้นลงบันไดก็ปวด ยืดเข่าไม่สุด ดีบูนช่วยท่านได้ค่ะ และท่านที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดต้นคอ ร้าวไปที่แขนและชาที่ปลายนิ้ว หรือปวดเอว ร้าวลงขาชาถึงปลายเท้า เพนขอแนะนำเซตนี้เลยค่ะ ดีบูนและอเรอไทยค่ะ ดีบูนจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูหมอนรองกระดูกของเราให้ดีขึ้น และช่วยในเรื่องของหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นอยู่ท่านแข็งแรงนะคะ ส่วนอเรอไทยช่วยฟื้นฟูในเรื่องของระบบประสาทของเราให้ดีขึ้น และช่วยลดอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าของท่านด้วยค่ะ วันนี้เพนจะพาท่านไปชมเคสรีวิวจากผู้ที่ใช้จริงและเห็นผลจริงกันค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
อาการผมเอ่อโดยธรรมชาติผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเป็นมาครับ
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ครับทับเส้นประสาท
ค่ะ
แล้วก็ขาผมอีกข้างนึงจะมันจะปวดเส้นมันจะปวดเส้นเนาะแล้วก็ปวดชาลงปลายเท้า
ค่ะค่ะ
ครับเป็นมาก็สิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ประมาณยี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
โอ้แล้ว
นี่นี่ผมสี่สิบกว่าแล้ว
ก็ ก็อืมค่ะใช้ร่างกาย
คนทำไรอะเนาะ ครับ ก็ต้องยกโน่นนี่ฉีดยาบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
คุณพี่มาเจอผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงอะคะ
อ๋อผมก็เปิดดูโทรศัพท์เนี่ยเปิดไปไล่ไปไล่ไปแล้วพอดีเจอเจอผมก็เลยโทรหาเบอร์น้องเขาพอโทรแล้วก็เลยลองเอามาลองกล่องหนึ่งก่อน
อืม อืม
ครับพอได้สักซองที่ทราบไปแล้วเนี่ย
อือหือ
ก็อาการก็เบาขึ้น
สองที่สามเบาเบาเบาปวดใช่ไหม
เบา ใช่ใช่ ซองแรกกับซองที่สองเนี่ยจะปวดเยอะ
อ๋อค่ะ
ครับพอมาซองสามซองสี่ซองห้าจนหมดหนึ่งกล่องเนี่ยอาการมันเบายังเห็นได้ชัดเลยเร็วเลยพอเช้าขึ้นมาเนี่ยเราโล่งเลยค่าเราเบามีกำลัง
อือหือ ค่ะ
แล้วก็อาการปวดดีขึ้น
ปกติตอนตอนที่ยังไม่ได้ทานนี่คือยังเดินเดินเดินได้ไหม
เบาขึ้นเลย โอ้เดินก็เดินได้แต่ว่าเดินแบบกระเพกกระเพกแบบเจ็บคนเจ็บข้านะครับเหมือนคนเราเจ็บข้านะคนเนี้ยก็จะก็จะรู้
อ่าค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ผมการเดินมานะแต่พอลาผมทานไปได้สักเนี่ยพอหมดกล่องแรกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมเดินดีขึ้นเดินดีขึ้นแล้วก็อยากไปโน่นไปนี่มากขึ้นเพราะว่าเพราะว่าพอเราปวดอ่ะเราก็ไม่ค่อยอยากไปไหน
อืม ค่ะ
อ๋อกินยามากผมกินยาจนบางทีปวดท้องเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อด้วยเอฟเฟกต์ของ
ใช่บางทีบางทีครับบางทีเรากินยาไปแล้วมันมันมีปัญหากับกระเพาะเราอะ
หลากหลายยาเนาะ อือฮึ
ครับผมก็พยายามเลี่ยงๆอืมไม่อยากกินมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอหมดกล่องแรกเนาะผมว่ามันดีขึ้นอะ
ค่ะค่ะ อืมแล้วพอมาเริ่มกล่องที่สองที่สามเป็นยังไงคะ
กล่องที่สองที่สามก็เหมือนมันดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ ก็ถ้าผมหายอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าผมหาย เดี๋ยวผมซื้อซื้อแจกสำหรับคนที่เขาเป็นแบบผม
ดีบูนเนี่ยค่ะ น้องมีอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
น้องมีอาการคือน้องอยู่ดีๆแล้วก็เดินเดินไม่ได้เกร็งอ่ะ เกร็งแล้วก็เดินไม่ได้แล้วก็ล้มทิ้งทิ้งตัวล้มเลยครับ
ล้มเลยใช่ไหม โอ้ค่ะ แล้วหมอบอกว่าน้องเป็นอะไรคะ
พอหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นห้าข้อ
โอ้
สันหลัง
โอเคค่ะ
ผมก็เลยก็ รักษาให้หมอทางทางหมอทางทางหลวงด้วย
ค่ะ
และลองกินดีบูนด้วย
อ่า โอเค พอกินดีบูนเนี่ยน้องทานดีบูนมากี่วันกี่กล่องกี่ซองแล้วคะ
ทานไปชุดหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อหนึ่งชุดแล้ว
หนึ่งชุดแล้วครับ
จากก่อนที่ก่อนหน้านี้น้องดีขึ้นยังไงบ้าง
จากที่ทานหนึ่งชุดเนี่ยรักษาทางทางทางหลวงด้วยนะได้กล่องไปด้วยน้องยืนได้แล้ว
โอ
ไม่ทิ้งขาพอทรงตัวได้
้ อ๋อ แต่ก่อนคือนอนอย่างเดียวเลย
ครับ จากก่อนคือต้องต้อง ต้องเข้าหามาประคองกันนะ
อ๋อ ต้องประคองแต่ตอนนี้น้องใช้ walker เดินเองได้แล้ว
ประคอง พอมัน วักเกินพอพอพอเดินได้แล้ว
โอเคค่ะ
อันนี้ยังยังยังทรงตัวไม่อยู่
อ่า
เออดีขึ้น
แต่คือก็ดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น งอขาได้
หมอขาได้ปกติเยอะเพราะหมอบอกว่าไม่มียารักษาได้แล้ว
ค่ะ โอ
หมอบอกแค่แค่ดึง
้ โอ้
ดึงเพื่อให้คลายกล้ามเนื้อมาแต่ยาที่จะเสริมสร้างไม่มี
โอ้
ให้กายภาพบำบัดอย่างเดียว
จ้ะ
ผมก็ เสี่ยงอะพูดง่ายๆ
อ่าแต่ตอนนี้ก็น้องก็อารมณ์ดีงอขาได้ยกขาได้ประคองตัวได้แล้วเนาะ
อ่า ได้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 ปกติยกขาได้แข็งแรงปกติเลยแต่ว่ายังยังเดินตัวเองไม่ได้ยังเป็นเซประคองตัวไม่อยู่
ค่ะ อื ม อ๋อ อ่าโอเค ผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานะคะ คุณพ่อจะลองนั่งโชว์ให้ดูนะคะ
ไม่ต้องช่วย
ให้หนูช่วยไหม
ไม่
ไม่ต้อง
สาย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 ค่ะสายค่ะ
ให้ช่วยเลย สายเอาสายออกเอาเลยค่ะพ่อเชิญ
ใครถูก
อ่า
ธรรมดานั่งไม่ได้
ปกติคุณพ่อนั่งไม่ได้ใช่ไหมคุณพี่พี่อ้วนแต่ก่อนพ่อนั่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ตีสมัยก็แบบ
ยังนั่งได้
โอ้โห
เนี่ย นั่งไม่ได้เลย
ค่ะ ดีบูลช่วยคุณพ่อได้จริงคุณพ่อคะ
ครับ
อ่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงพูดอีกสักครั้ง
หน้าเนี้ยมัน
ไม่ได้เลย
นั่งก็ไม่ได้ปวดหลัง แล้วก็ขยับตัวก็ได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่ทาน ดีบูลมาแล้วรู้สึกว่าร่างกายกระชุ่มกระชวย
อืม
ทำให้ตัวเองน่ะ เป็นเป็นคนที่อยากจะเดิน อยากจะนั่ง อยากจะไปไหนมาไหนได้
มีความหวังอีกครั้งนึงว่าเราจะกลับมาเดินได้ใช่ไหมคะ
มีความหวังอีก มีความหวังครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น
โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน
ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย
ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมเคสรีวิวกันไปแล้ว ท่านที่มีอาการดังกล่าวข้างต้น เพนขอแนะนำเซตนี้เลยค่ะ สนใจโทรหาเพนได้ที่เบอร์ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ